กับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านเบิดสุหม่องสุบ่อน บ่ว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กราบสบายดีพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นในประเทศนอกประเทศก็กราบสบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
น้องปูน้องแป้งมื้อนี้พี่น้อง สิเจอกันทั้งวัน <laughs> มื้อนี้เฮาก็สิ นอกจากมาบอกข่าวดีน้องๆ เนาะ เรื่องหลวงลุงทางโคราชหรือว่าประเทศไทยแหละพี่น้อง เพิ่นได้ฝากของมาให้เด็กๆ แต่ของก็ทันได้ฮอดดอกพี่น้อง แต่หลวงลุงเพิ่นได้ส่งแบบ <coughs> พัสดุมาให้เฮาเบิ่ง แล้วก็เฮาก็เช็คไปทางไปรษณีย์แล้วพี่น้อง อาจสิเป็นมื้อนี้หรือมื้ออื่นเนาะ ของสิมาฮอดพี่น้อง ก็ขอบคุณหลวงลุงอีกครั้งเด้อค่ะ
ขอบคุณหลวงลุงและ FC ทุกท่าน แล้วก็ป้าลุง แล้วก็แม่ใหญ่ใจดีที่คอยช่วยเหลือน้องปูน้องแป้ง
โดย
ขอบคุณหลายๆ
ทางเมืองนอกเนาะ ทาง USA ก็ซอยเหลือกันเข้ามา แล้วก็เมืองไทยก็ซอยเหลือเข้ามาพี่น้อง ทางอ้ายทางเมืองไทยก็เนาะ ใหญ่ใจดีทางเมืองไทยหลายๆ ท่านนะพี่น้อง ซอยเหลือเข้ามาเนาะ บัดนี้เพิ่นอยากกินมะขามดองพี่น้อง <laughs> ไอ้วนหิวนอนวะ
อยาก ดึกแต่เดิก
ดึกแต่เดิก ลุกไปอันนึ่งข้าวนะ อยากกินมะขามดอง
โดย
ก็เลย เพิ่นสิไปขึ้นมะขามเพิ่นน่ะ ในต้นข้างเฮือน ต้นบักใหญ่ ดองไว้กินเนาะ
โดย
เพิ่นให้ดองให้กิน ดองใส่กระปุกไว้พี่น้อง ไป ก็เลยสิให้น้องๆ กิน เพิ่นน่ะเพิ่นขึ้นได้ เฮาก็บ่อยากให้เพิ่นขึ้นไปได้ ย้านตก แต่ว่าเซียนเพิ่นว่าขึ้นได้ อ้า หมากกะทันพี่น้อง
อัน
หมากกะทันเนาะ กำลังสุก ยังดิบอยู่ลูก กำลังเหิม แซ่บบ่ลูกนี่
ต้นหวาน
สิพากันไปขึ้นมะขามเพิ่นว่าพี่น้อง เพิ่นอยากกินมะขามดอง น้องปูน้องแป้งเคยเฮ็ดอยู่
เคย
เคยบ่ เฮ็ดอยู่บ้านพุ บ้านพ่อพุ
โดย
ใส่หยังแน่
ต้มน้ำให้มันเดือดแล้วก็
เฮ็ดได้กันแน่
ต้มน้ำให้มันเดือดแล้วก็เอามะขามลง มะขามลงแล้วก็อัดไว้ให้มันจักหน่อย แล้วก็เอามันขึ้นมา แล้วก็เอาน้ำเย็นใส่ แล้วก็ไปลอกกาบมันออก
บัดน้ำมันนั่นเด้ซะ น้ำดอง
ก็ต้มน้ำให้มันเดือด แล้วเอาน้ำปลาลง ขลุ่นแตก
แล้วก็ดองไว้มัน
โดย
จักมื้อจังกินได้ สูตรของเจ้านะ
สาม สาม แต่อันนี้กินสอง สองมื้อ
มันบ่บูดวะ
มันก็หอมกลิ่นเลย คือมะขามดอง คือเขาเจ้าเฮ็ดนี่แหละ
ป้าๆ แม่นๆ หากะเฮ็ดสูตรเดียวกับน้องนั่นแหละ เพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นต้นมะขามพี่น้อง มะขามกะหน่วยใหญ่เนาะ ขึ้นได้ติลูก
ระวังเด้
อ ตกเด้อ
หน่วยใหญ่
ขึ้นเอามะขามพี่น้อง ต้นมะขามก็บ่ได้สูงดอกพี่น้อง เพิ่นมักขึ้นมาเล่น ถ้าลุ้นนำกันพี่น้อง เพิ่นลงมาเนาะ สิได้หลายบ่มะขาม เด้นี่พี่น้อง ดกเติบอยู่เด้อพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ต้นมะขามกะ ปูแป้งเคยไปหาขี้ซี่อยู่ ฮะ
เคยไปหาโรงเรียน
อ๋อ แหละพี่น้อง ลงมาจากต้นมะขามแล้ว ไปเฮ็ดดองไป งัวกิน หมากปังไง มะขามดอง สูตรน้องปูน้องแป้งพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเพิ่นเฮ็ดแนวใด เพิ่นว่า
ใหญ่ๆ ป้าลุง
เพิ่นสิโชว์ฝีมือเฮ็ดให้เอื้อยกิน เพิ่นว่า แล้วเพิ่นก็อยาก แล้วเฮาสิเป็นคนซื้อน้ำตาลให้ ไปเฮ็ดอยู่ไส อยู่เฮือนเอื้อยบ่ เฮ็ดอยู่เฮือนเอื้อยเนาะ
โดย มันจะมีกระปุกใหญ่
ไป ไปพี่น้อง มาเฮ็ดมะขามดองกับปูแป้ง
แม่เป็นคนเอามาปลูกป้าลุง
ใหญ่ๆ บ่เอามาปลูก ไปพี่น้อง ป้าผม เบิ่งไงสิเบิ่งให้ ผมหั่นนะ
ก็ดึงไปเลย เอาแล้ว
เก็บได้เฮิงอยู่ มะขามดองสูตรของเจ้านะ
เฮิงได้ กะเฮิงซ้ำ กะเฮิงเติบ
เป็นเดือนผู้บ่ ไป
ตอนร้านดอง เอามื้อฮอดคามื้อแล้วก็กิน กินแล้วก็ได้อีกมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่ง พอดีได้ห้ามื้อ
คือสิกุ้มบ่เฮิงดอกพี่น้อง พอดีแหละสิกินเบิด
กุ้มเฮิง
เนาะ
มาลุ้นกัน มื้ออื่นลองซิม
ซิมไว้ ซิมไว้ค่ะ
ลองเบิ่งว่าสิเป็น ถ้าส้มแล้วก็ ถ้าส้มก็ดองไว้อีก
ลุ้นนำกันพี่น้อง ถ้าเบิ่งมะขามดองสูตรน้องปูน้องแป้งจ้า พบพ้อกันอยู่เฮือนเฮาเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าให้ไปเฮ็ดอยู่เฮือนเฮา ทีแรกว่าสิชวนไปเฮ็ดอยู่นี่ บ่มีกระปุกเพิ่นว่า ไป
ก่อนจะดองเอาหน่อยหนึ่ง จับมันมาอย่างนะ
ไป ขี่รถถีบไปมันจังบ่เมื่อยลูก
ขี่มันไปเคียงกัน
เดี๋ยว เบิ่งค่ะหลายเต๋อดำขาม เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นเตรียมไว้เพื่อไปสู่เฮาเฮ็ด
เอามาดีกว่า เอาไปให้
เอามักเดือนน้ำลูก เขาเมื่อกินข้าวแล้วจังไป
ดูข้างหลัง
จังเฮ็ด
เป็นข้างหลัง เข้าหาดอก มันนักว่านี่มียังไง
พี่น้อง
ยังเปื่อยเบิด
ปูแป้งกำลัง เฮ็ดมะขามดองเพิ่น สูตรของเพิ่นพี่น้องเพิ่นเคยเฮ็ดอยู่บ้านพ่อเพิ่นเปื่อยบ่ลูก
เปื่อยกะเห็ดอยู่ก็มันเปื่อยนั่นนี่ห้องห้องแห่งกะเละแต่มาแล้วไปแช่น้ำมันนานมันกะแข็งเอง
ใส่น้ำหยังน้ำปูนบ่
บ่ หนูเกลือ บ่แม่น น้ำตาล
อ๋อ เออ ใส่น้ำตาลหลายบ่สิให้เขาเจ้าต้มให้นี่ ฮอดเครื่องโลบ่
มันสิฮอด
บ่ฮอด
อยากสิถอดเองเนาะ
ฮะ กินข้ามสบายดีป่ะลุงและ
สบายดีป่าลุง
กินข้ามซอยเออปัวแป้งเห็ด มะขามดองค่ะ บ่แซ่ปูนไซบ่ลูก เออ
บ่เคยแซ่
สูตรเพิ่น ฮะ
บ่เคยแซ่
บ่เคยแซ่เพิ่นว่า เด้อพี่น้อง
เหยียบเหยียบเหยียบ ตัวนี้แกะขุดเนี่ย มันบ่ทันละเปื่อย
ฮะ
เคย ดองหมาเอียงหมากระแซว
มะกะแซวก็มีบ่
แถวบ้านนะมันบ่ต้องซื้อหามาขายเองเลยอยู่ดง
อยู่บ้านเจ้านะ
โดย ลงไปหา มันมีนองมีต้นกระแซวนะขืนเอา
อืม บ่ถามเพิ่น
เอาอีกเอา
อันนี้ คนอยากแม่ม่านเพิ่นก็เลยว่าสิซอยต้มน้ำตาลเพิ่นอยากน้ำน้องปูน้องแป้ง
แตกเลยเวียด
ละมาน ลูกไผ่อย่าให้ <laughs>
มันหนัก
มันสิได้หลายอยู่นี่ลูก
จัก
อืม
ดองลูก
ล้างอีกบ่นี่ล้างอีกบ่นี่ น้องปูน้องแป้งเห็ด รอให้มันเย็นแม่นบ่
โดย เขาเห็นมันแตก แต่มันหนักพี่น้อง
แต่สูตรของเฮากะ เฮาน่ะบ่ได้ต้มนะพี่น้อง
ได้สูตรได้ใช้
สูตรของเฮาน่ะแกะโลด
สูตรของแม่
แม่
แม่พาเฮ็ด
เออ
เขาเจ้าเฮ็ดขายบ่
อืม
โอ้ ขายบ่
บอกได้มันจะง่าย
เออ มันแกะง่ายเนาะ แต่ว่า
แม่น
เห็นแล้วจะคอยแม่บอก เฮ็ดไปขายโรงเรียน
เฮ็ดไปขายโรงเรียน
โดย
จักอันต่อพัน หน่วยละพันบ่
สาม เหลือก็สี่ อันน้อยก็สี่
สี่หน่วย 1,000 กีบ
อันน้อยแฮงก็
ก้อยเกลือบ่ ข้าวคั่ว
ข้าวเอา
ข้างนอกเอา เฮ็ดไปขายคือบ่เอาหลายๆ โลดวะ
บ่ อันนี้เฮ็ดกินซื่อๆ
กินมันก่อน
เฮ็ดลองกินก่อน เพิ่นว่าสิโซ่สิมือ เฮ็ดให้เอื้อย ให้เอื้อยชิมเบิ่ง เพิ่นว่า มันเปื่อยออกเลยนะลูก ต้มเฮิงไปเอื้อยวะ บ่เอากะยา มันเปื่อยโพด
เมื่อเวลายังสิไปล้างอยู่ มันก็ออกเลยนะ มันก็
ต้มเฮิงไปบ่จักเฮา
คนอื่นที่เราเป็นขี้แล้วสองคน
เฮ็ดนี่มื้อใดได้กินนี่ มื้อนี้ได้กินบ่ มื้ออื่นบ่ จะคืน
หวานกะซั่นสิไปกินเห็ดมาแล้ว มันสิฮ้องดองบ่เนาะ
สามคืน
อันตอนนั้น
เห็นว่าสูตรเพิ่นเฮ็ดใหม่น่ะกินไวเด้
เขาบอกคำว่าเห็ดมื้อนี้ มื้อนี้มันก็บ่แม่น บ่ฮ้องดองแน่เนาะพี่น้อง เขาฮ้องกินโลดแล้วซะ
เห็นว่าสูตรของน้องปูน้องแป้งได้กินไวเด้
บ่ได้กินไว ทั้งเทื่อกะสอง เทื่อกะสาม คันอยากชิมแฮงกะซองก็ได้ บ่เป็นหยัง
สูตรน้องปูน้องแป้ง ลุ้นกันพี่น้อง
มันเน่า เอาอยู่ โอ้ย มันบ่ได้เน่า
เอาไปล้างบ่บัดนี้ ให้มันเย็นๆ จั่งเอาลงเนาะ
ให้น้ำเย็นซะก่อน
ให้น้ำเย็น
คันน้ำบ่เย็นมันก็ลวกอะ เปื่อยไปแล้วนี่ น้ำอะไรเย็นก็เอาลง อันนี้นะ เหาะเป็นยังไง
มะขามดองค่ะ อยู่บ้านเฮ็ดหลายบ่ เฮ็ดขายบ่
เฮ็ดปุกนม แล้วก็ได้ขายดี แล้วมีผู้ใหญ่มาขาย ข้าวปุ้นข้าวเปียกก็เลยได้ขายดี ขายดีอยู่ตอนแลง
นี่ อยู่บ้านกุฎีนะ เพิ่นเฮ็ดขายไปโรงเรียนเพิ่นเนาะ อยู่บ้านเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดขาย มีคนซื้อนำอยู่บ่
ซื้อ บางคนก็เซ็น
คนก็เซ็น
ก็จะซื้อไว้
ไปเฮ็ดให้แม่บ่
โดย ซื้อหยัง แม่เฮ็ดให้
เพิ่นเคยเฮ็ดขายบ่ได้พี่น้องเพิ่นว่า เก่งเนาะพี่น้องเนาะ น้องปูน้องแป้ง ถ้าเบิ่งพี่น้องรุ่นน้ำกันฮอดมื้ออัน
กินกระเทียมกระชาย
ฮอดมื้อกินจังหาสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิลาแล้วพี่น้อง พบกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊เกาเหลาเด้อพี่น้อง
เรื่องหากอะไรกระแสคำไหนกระไรคำนะเราปลาลูกไปแล้วปลาลูกสบายดีปลาลูกสบายดีปลาลูก
โดยขอให้ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขุสุขคนจ้า ตอนนี้กำลังต้มน้ำให้น้องปูน้องแป้งค่ะต้มน้ำตาลหรือว่าน้ำเชื่อมเนาะ อ่ะสบายดีปะลุง
สบายดีสบายดีนี่
สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุง
<laughs>